สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันกับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ตัวนี้รถสวยเลยนะคะ สภาพสวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ สีสันเดิมๆเลยนะ เบาะนั่งนุ่มๆนะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบ แรงม้านะคะ สภาพสวยเลยตัวนี้เนี่ยสินค้าเข้ามาตัวเปล่านะคะ ปิ่นก็เลยใส่อุปกรณ์เป็นผานหลังใหม่ให้นะคะ ตัวนี้หรือว่าจะเอาเป็นใหม่มีดด้านหน้าใหม่ที่ร้านก็มีนะ ตัวนี้รถสวยเดิมนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เป็นเครื่องดีเซลสามสูบนะคะพวงมาลัย power เบาะนั่งนุ่มๆ เดี๋ยวมาดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึง ชั่วโมงทำงานตัวนี้น้อยนะคะ รถผ่านการทำงานมาเพียง สี่ร้อยสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองสำหรับสินค้าคันนี้ของเรารถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ยางหลังสวยๆเลย มาดูด้านท้ายกันนิดนึงค่ะ ดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายเดิมๆเลย หลังคาไม่มีแตกนะจ๊ะ ตัวนี้มาดูใกล้ๆกันนิดนึงแล้วกันในเรื่องของอหางท้ายนะคะ ซินท้ายเนี่ยซ้ายขวาไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ เราเช็คให้แล้วนะคะ ยางหลังก็สวยๆ ดอกยางดูค่ะ ดอกยางยังสูงอยู่มากๆเลยนะคะ ส่วนยางหน้าก็สวยเลยทีเดียวค่ะสำหรับสินค้าคันนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะ กับสินค้าตัวนี้นะคะ เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบ แรงม้า รุ่น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ทุกระบบสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ คันนี้สวยสมบูรณ์เลยนะคะ สีเดิมๆเลยสำหรับแทรกเตอร์คันนี้ของเรานะคะ มาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ด้านท้ายเป็นยังไงบ้าง มาดูในเรื่องของการปั่นต่างๆ พี ที โอ พร้อมลุยนะคะ ปั่นโรตารี่ ปั่นตัวตัดหญ้า ปั่นอัดฟางได้เลยนะคะสำหรับสินค้าคันนี้สวยสมบูรณ์พร้อมใช้เครื่องยนต์ดีเซลสามสูบพร้อมทำงานทุกระบบ ยางสวยๆทั้งสี่เส้น ดอกยางงามๆแจ่มๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ก็ดีทุกจุด ทุกระบบสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะสำหรับสินค้าคันนี้คูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้าคันนี้ของเรานะ เป็นสินค้ามาใหม่ จดทะเบียนปี ห้าเก้า นะคะ เล่มทะเบียนพร้อมเลยสำหรับสินค้าคันนี้ของเรานะคะ พวงมาลัย power ด้วยขับง่ายคล่องตัวในการใช้งานค่ะ กับสินค้าคันนี้รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ เป็นดีเซล สามสูบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง สภาพสวยนะคะ สีสันเดิมๆ ยางแจ่มๆ ทั้งสี่เส้น ยางหน้าสวย ยางหลังก็สวยนะ เรียกว่าใครที่มองหารถแทรกเตอร์นะคะ คูโบต้าตัวใหม่เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เป็นรถสภาพค่อนข้างใหม่นะคะ ในราคาไม่แพงค่ะ ตัวรถพร้อมผานไถปิ่นให้ผานใหม่เนี่ย ส สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับสินค้าคันนี้ของเราคูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียนปี ห้าเก้า นะคะเบาะนั่งนุ่มๆนะคะเบาะนั่งไม่มีขาดพวงมาลัย power พร้อมใช้พร้อมลุยทุกระบบเลยสำหรับสินค้าคันนี้นะคะคูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะสวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้ด้านท้ายก็งามๆ พี ที โอ พร้อมปั่นพร้อมลุยนะคะชั่วโมงทำงานก็น้อยๆ สี่ร้อยสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นส่วนอุปกรณ์ให้เป็นผานใหม่ หกคูณยี่สิบสอง แอล ซี เอส นะคะให้เป็นผานใหม่สำหรับสินค้าคันนี้รถปี ห้าเก้า ตัวรถพร้อมผานใหม่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นสนใจสอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ร้านอยู่กำแพงเพชรเปิดทุกวันนะคะจะโทรมาหรือทักไลน์มาก่อนก็ได้นะปิ่นพร้อมให้บริการขอบคุณค่ะ